สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะคะ ค่ะก็น่าจะมีข้อมูลนะคะ อาจจะแชร์ไปมากพอสมควรนะคะ ในประเทศลาว จนทำให้คนลาวหลายคนนะคะ เริ่มตื่นตัวกัน และอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงกันให้ได้ และก็อย่าไปเชื่อถือมากนะคะ กับนักเศรษฐศาสตร์ของไทย ที่มโนตัวเลขและคาดเดาเอาไว้ว่า เศรษฐกิจของสปป.ลาวจะโตขึ้นในไตรมาสหน้า ซึ่งใช้คำว่าเพ้อเจ้อก็ว่าได้นะคะสำหรับนักเศรษฐศาสตร์ไทยของภาคเอกชน ซึ่งจัดอยู่ในอันดับบ๊วยๆนะคะ ในการคาดคะเนเรื่องเศรษฐกิจของโลก และไม่เคยทำนายถูกสักอย่างนะคะ โดยเฉพาะช่องข่าวทีวีดังนะคะ บางช่องของไทย ที่คาดการคะเนว่าเศรษฐกิจของจีนจะเติบโตขึ้นในปี 2566 ถึงขนาดมโนว่า GDP นะคะของจีนจะเติบโตสูงขึ้นถึง 12.5% แต่หลักความเป็นจริงนะคะ GDP ของจีนจะเติบโตแค่ 0.5 เท่านั้น โดยนะคะหลักการง่ายๆก็คือ การดูตัวเลขความเป็นจริงของธนาคารกลางโลกนะคะ เพราะธนาคารกลางโลกไม่มีแต่ธนาคารกลางโลกที่เขามีหน้าที่เก็บข้อมูลเรื่องเศรษฐกิจภายในของประเทศเอาไว้ทั้งหมด เขาไม่ได้ดูที่ธนาคารพาณิชย์ แต่เขาดูองค์การเติบโตทางเศรษฐกิจภายในประเทศนั้นๆ และก็ขอฟันธงไว้ว่านะคะ เศรษฐกิจของไทยจะเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วในปี 2566 ทั้งการท่องเที่ยวและการส่งออกที่จะมาบรรจบกันพอดี ในสถานการณ์ความต้องการสินค้าไทยของหลายประเทศนะคะ ทั้งความมั่นคงทางการทูตและหลายปัจจัยอื่นๆ มาย้อนดูประเทศสปป.ลาวคำถามคือ 1. การท่องเที่ยวถดถอยลงมาก 2. รัฐบาลลาวจะประกาศใช้สกุลเงินหยวนเป็นสกุลเงินหลัก เศรษฐกิจก็ลดฮวบฮาบลงในทันที เพราะรัฐบาลลาวลืมนึกไปว่า เศรษฐกิจพื้นฐานคนลาวไม่ได้อ้างอิงกับประเทศจีน แต่อิงตรงกับประเทศไทยมายาวนานแล้ว 3. ประเทศลาวไม่มีอุตสาหกรรมการส่งออกจากภาคเอกชนในลาว 4. เงินกีบลาวเฟ้ออย่างหนัก ไม่ได้เกี่ยวกับสกุลเงินบาทตามที่รัฐบาลลาวเข้าใจ แต่สกุลเงินกีบไม่มีความต้องการในภาคธุรกิจในลาว แต่ในตลาดมืดที่เต็มไปด้วยนักลงทุน และภาคธุรกิจของลาว มีความต้องการสกุลเงินบาท เพื่อนำไปขับเคลื่อนธุรกิจ จึงมีอัตราการแลกสกุลเงินกีบต่อสกุลเงินบาทในอัตราที่สูงมาก 5. ความผิดพลาดทางนโยบายของรัฐบาลสปป.ลาวเอง ที่ออกกฎระเบียบห้ามใช้สกุลเงินกีบไปแลกเงินบาท และถึงแลกได้ แต่กำหนดวงเงินให้แลกเพียงเล็กน้อย ไม่เพียงพอต่อการนำมาลงทุน 6. สำคัญที่สุดสปป.ลาว ไม่มีภาคธุรกิจเอกชนที่เข้มแข็งพอ ที่จะมีฐานการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ เพื่อป้อนให้กับคนในประเทศชาติ 7. จีนไม่อยู่ในสถานะที่จะช่วยเหลือประเทศลาว เขมร เมียนมาได้อีกต่อไป เพราะนโยบายจีนใหม่ได้เปลี่ยนฐานการลงทุนไปสู่ภูมิภาคเอเชียกลางแทน เพราะที่นั่นเต็มไปด้วยแหล่งแร่และทรัพยากรธรรมชาติสำคัญ ในขณะที่ลาว เขมร เมียนมา ทรัพยากรธรรมชาติที่จีนอยากได้ใกล้จะหมดลงแล้ว เรามารอดูกันนะคะว่านักเศรษฐศาสตร์ไทยจะวิเคราะห์ถูกต้องไหม โดยในปัจจุบันนะคะ ถ้าแอดมินเป็นคน สปป.ลาวนะคะ สิ่งแรกที่จะรีบทำก็คือขายเทสกุลเงินกีบกับสกุลเงินดอลลาร์ สกุลเงินหยวนออกไปให้หมด แล้วหันกลับมาถือสกุลเงินบาทของไทยแทน เพราะในอนาคตนะคะ สกุลเงินดอลลาร์ สกุลเงินหยวน จะมีมูลค่าลดต่ำลงเรื่อยๆ จากการขัดแย้งกันอย่างหนักของมหาอำนาจทั้งสอง ส่วนสกุลเงินกีบนะคะ ก็จะกลายเป็นแค่เศษกระดาษเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแอดมินก็มีข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเลยได้นะคะ สำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ